เต็มอยู่ว่า อุ้ยสะออนนะจ๊ะพี่น้องเนาะมื้อนี้พาพี่น้องมา เก็บกาเล็กนี่นะคิดว่าก็สิมาเห็นคักวันนี้พี่น้องกว่า มีกำลังอ่อนๆเลยจ้ะพี่น้องกว่า เฮ้ยเดี๋ยวแกเอากอนี่จะบาก่อนคือมากองามแท้เนี่ยกำลังกำลังอ่อนๆสำนีละกินแสบพี่น้องเอ้ยเพีย <laughs> แกกับ สวัสดีค่ะพี่น้องปองไปสุผู้สุคนนะคะมื้อนี้ก็มาพ้อไก่กับพี่น้องในช่องของ ที แอนด์ บี ไก่จ๋าพาเห็ด channel นะจ๊ะพี่น้องพี่น้องมื้อนี้ไก่มาเห็นไก่ตื่นเต้นนี่แหละพี่น้องมื้อนี้ไก่พาพี่น้องสิพาพี่น้องเขาป่าจ้ะพี่น้องพอดีไก่มาเห็นกระเทียมป่าพอดีไก่พามากับแฟนแล้วที่นี่ไก่เห็นข้างทางพี่น้องเต็มอยู่พี่น้องมื้อนี้ล่ะไก่สิพาพี่น้องไปเก็บจ้ะป้าพี่น้องเพราะว่าอ่าไก่ไปเก็บตอนแรกไก่เอามากินเอามาเฮ็ดส้มผักพี่น้องเอามาเฮ็ดเอ่อขนมกุยช่ายกะแซ่บพี่น้องเอามากินกับแก้วกับป่นกะแซ่บพี่น้องป้าพี่น้องมือไก่มีมีดมาน้ำไก่รู้ว่าข้างทางมันต้องมีแท้เลยจ้ะพี่น้องพี่น้องลงเบิ่งดูว่าเต็มอยู่พี่น้องว่ามีแต่กระเทียมป่าเลยจ้ะพี่น้องว่า ว่าว่ามันถึกฝนมันก็สิงามได้พี่น้องว่า เต็มไปอยู่พี่น้อง อุ้ยงามหลาย อุ้ยตื่นเต้นพี่น้องมันเป็นน้ำคลองน้ำเลยจ้ะพี่น้องมึงดูว่า นี่ละจ้าพี่น้องป้าป้าก็จะไปเก็บจ้าพี่น้อง กำลังอ่อนๆจ้ะกินกำลังแสบๆนี่ล่ะพี่น้อง เนี่ย กิน ป่าบ่ได้เอาหัวมันมันก็ขึ้นใหม่คือเก่าได้จ้ะพี่น้อง เนี่ยจ้าว้ามีตาอ่อนๆจ้ะพี่น้อง ว้า เอาไปคั่นส้มผักพี่น้องเอาไปคั่นส้มผักเฮ็ดอืม เฮ็ดขนมกุยช่ายก็แซ่บจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมันก็ขึ้นไหมจ้ะพี่น้องเดี๋ยวเอาดอกมันยังพัดแซ่บเด้อจ้ะพี่น้อง ว้า มาตะปุหน่อยๆจังแซ่บพี่น้องแห้งแซ่บเด้อจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่ นี่ จ้ะพี่น้อง งามหลายซ้ำนี่แหละแซ่บเพราะกินแซ่บๆนี่พี่น้อง หลายหลายไม่รู้จะค้ำสิเอาพร้อมได้พี่น้อง แต่เดี๋ยว พี่น้อง กำลังอ่อนๆส่ำนี้ล่ะกินแซ่บพี่น้องเอ้ยเพีย <laughs> แปลกับตาหน่อยมะตาหักบ่จ้ะ <laughs> แซ่บผักขยังเลยจ้ะพี่น้อง หลายค่ะพี่น้อง มาสะออนนำกันพี่น้อง สะออนแฮะ พี่น้อง ดอกมันกำลังสิออกจ้ะพี่น้องค่ะ ดอกมัน ซ้อมดอกเอาไปผัดหูแซ่บ จ้าพี่น้องพอแล้วล่ะจ้าเอาแต่พอกินจ้าพี่น้องเพราะว่าไก่ไปเก็บไม้เทียนึงแล้วก็เอาไปดองไว้ยังทันได้เบิดอยู่ อันนี้ไก่มาสะออนพาพี่น้องมาเก็บพามาเก็บกระเทียมป่าแล้วจ้ามื้อนี้โอ้ยสะออนหลายพี่น้องหลายคักหลายแน่ จ้าพี่นี่จ้าพี่น้องคลิปนี้กะ ฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะจ้าพี่น้องเนาะเดี๋ยวไก่กับสิพาพี่น้องกลับบ้านแล้วจ้ามันหนาวเพอฝนตก เดี๋ยวขันกินเบิดจังไดเฮาค่อย มาเก็บดอกดอกมันอีกจ้าพี่น้องจ้าคลิปนี้กะ ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้าพี่น้องพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อจ้า อุ้ยหลายค่ะพี่น้อง หลายคักหนึ่ง <laughs> สะออน สะออนคักพี่น้องป้าป้าพี่น้องกลับบ้านเฮาจ้า